กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่หน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ สัมมา สัมโพธิญาณนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะครับ ประดิษฐานอยู่ในวัดสองคอนนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ พระพักตร์ของพระองค์นี้จะออกไปทาง อินเดียนะครับ แต่ก็เป็นพระพุทธรูปที่ถือว่าการออกแบบสวยมากเลย สวยงามมาก พระพักตร์ อิ่มเอมนะครับผม อิ่มเอมอิ่มเอิบนะครับ มียิ้มนิดๆ องค์ใหญ่ทีเดียวนะครับผม ด้านขวามือจะมี องค์พญานาคนะฮะสามเศียรนะครับ ขวามือสามเศียรคอยปกปักรักษา ครับ สีเขียวทองนะฮะออกทอง นะฮะใหญ่มากยาวนะ ฮะ สองฝั่งข้างซ้ายขวาก็จะเป็น พระโมคคัลลากับพระสารีบุตรนะครับ เอกราชสาวกของพระองค์ท่านคอยปกปักรักษาท่าน ครับด้านซ้ายนะฮะ เป็นพญานาคองค์ใหญ่เหมือนกันฮะแต่มี เศียรเดียวนะครับผม นี่ฮะคอย คุ้มครองความปลอดภัยให้พระองค์ท่าน กำแพงแก้วเป็นรูปดอกบัวตูมนะฮะ ครับ แล้วก็มี ธรรมจักรสองฝั่งข้าง ที่สวยงามมาก ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม